สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเจ้าไร่เจ้าสวนผู้คนนะครับ คลิปนี้อาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองก็จะมาตอบคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี เจ้าสวนได้ถามกันมานะครับ ได้ถามมาว่า ถ้าใบมันอ่อนอยู่เนี่ย ต้นที่เป็นใบอ่อนกำลังโป่งมาใหม่ๆเนี่ยนะครับนะโป่งมาใบยังไม่เข้มแต่เนี่ย จะพ่นสารหรือจะทำสารอย่างเนี้ยได้ก่อน อันนี้ขอตอบแบบความเป็นจริงแล้วก็จากประสบการณ์ที่อาจารย์ประสิทธิ์ทำมานะครับ ว่า มาควรทำนะครับ มาควรทำเลยนะครับ ใบที่จะพ่นสารจะทำสารได้นะครับ มันต้องพร้อม นะเปิ้ลฮ้องว่าใบเขียวก่อนนะครับ แต่ถ้าใบยังอ่อนอยู่เนี่ยบอกควรทำเนี่ยถ้าเป็นใบเขียวลองไปหาดูคลิปของอาจารย์ประสิทธิ์ที่ทำไว้นะครับนะใบอย่างใดที่พ่นสารอ่าใส่สารได้พ่นสารได้เนี่ยหาดูตรงนั้นนะครับ อันนี้จะมีความชัดเจนอยู่นะครับ อันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์เลยนะครับว่า ใบ ที่อ่อนอยู่ บ่ควรพ่นสารเตื้อนะครับ แต่ถ้าดันทุรังพ่นเนี่ย ถามว่าโอกาสที่จะออกจ้อก่อนนะครับ <laughs> มันแบบนี้นะครับ สั้นๆง่าย ๆ นะครับพอเข้าใจกันนะครับ สรุปง่ายๆคือ ยังบ่ควรพ่นสารเด้อใบอ่อนนะครับ ขอบคุณครับ